มันแพร่อะไรของมัน มันแพร่อะไรของมันเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูดิ มันแพร่อะไรของมัน ที่ฉันพูดมันจะหนีหรือเปล่า ฮะ มันแพร่อะไรของมันมันพูดเรื่องอะไรของมัน ที่ฉันเห็นมีคนขึ้นไลฟ์กับมันตลอดไม่ใช่เหรอ ฮะ มันไม่ได้อยู่ในไลฟ์เนี่ย อ้าวลงไลฟ์ไปแล้ว <laughs> เขาไม่ได้ <laughs> นะ เออเหรอโจมตีแล้วก็ลงไลฟ์เหรอ อย่าไปเรียกมันพระครูมันเป็นพระฐานามันไม่ใช่พระครูสัญญาบัตร ประหลัดเนี่ยอยากรู้ด้วยว่าใครเป็นฐานามันเดี๋ยวดิฉันจะไปหาก่อนว่ามันเป็นพระประหลัดพระครูประหลัดของใคร ดิฉันไปส่งสำนักพุทธแล้วเดี๋ยวดิฉันจะไปหาด้วยว่ามันเป็นพระครูประหลัดของใคร ดิฉันจะส่งจดหมายไปหาเจ้าคุณที่มันเป็นฐานาเขาว่า ว่าทำไมเนี่ยปล่อยลูกศิษย์มามาแบบเนี้ยเป็นแบบเนี้ยอยากรู้ เดี๋ยวจะไปสืบก่อนว่ามันเป็นพระครู มันไม่ใช่เป็นพระครูสัญญาบัตรมันเป็นพระฐานา พระฐานานุกรม ถ้าดิฉันบวชอยู่นู่นมันนั่งปลายแถวนู่นพระครูประหลัดนู่นน่ะ ถ้าสมณศักดิ์นะนะถ้าเทียบกับปริญญาเก้ามันอยู่ปลายแถวนู่นอยู่ปลายตีนเลยนั่งอันดับท้ายๆอยู่ปลายตีน <laughs> จริงจริง จริงจริง มันเป็นพระฐานานุกรมพระฐานานุกรมก็คือพระที่เป็นพระที่พระผู้ช่วยอ่ะพระทำงาน <laughs> พระฐานา จริง อืม เดี๋ยวมันโดนมันมันปากพร่อยไปเรื่อยอย่างเงี้ยมันอยู่ไม่ได้อะ มันปากพร่อยไปอย่างเงี้ยมันอยู่ไม่ได้หรอก มันปากพร่อยแบบนี้มันอยู่ไม่ได้หรอกมันจะอยู่ไงมันปากพร่อยไปเรื่อยอย่างเงี้ยอยู่ไม่ได้หรอก <laughs> พอเขาถามจี้ถามอะไรตอบไม่ได้หนีตอบไม่ได้หนีไปเรื่อย หนีทุกวัน มันหนีทุกวันอะขนาดคุยในไลฟ์มึงยังคุยไม่รู้เรื่องแล้วมึงอยากจะมีหน้าไปออกรายการทีวีมันไม่ใช่ว่ามันอยากไปอะไรหรอกมันอยากมีแสงไปออกทีวี มันอยากได้แสงไปออกทีวีมันที่มันอ้างไงไปออกทีวีช่องนู้นช่องนี้ใช่ไหมมันพูดว่ามันไปออกทีวีช่องนู้นช่องนี้ช่องนั้นมาใช่ไหม ใช่ไหม อืม มึงไม่ต้องสามสิบเอ็ดกูจะไปร้องเรียนมึงวันที่หนึ่ง กูไปร้องเรียนมึงวันที่หนึ่ง มันเต็มที่ไหนล่ะ มันเต็มที่ไหนล่ะดิฉันก็เรียกมันไอ้หัวโล้น <laughs> ก็แฟร์ๆกันกูไม่ได้อะไรอยู่แล้วมึงเรียกกูอะไรก็เรียกไปเถอะกูเรียกมึงไอ้หัวโล้นก็เพราะว่ากูมองว่ามึงไม่ใช่พระ คำพูดคำจากิริยาอาการสิ่งที่มึงทำไม่ใช่พระสักอย่างกูก็เรียกมึงว่าไอ้หัวโล้น <laughs> กูก็เรียกมึงว่าไอ้หัวโล้น มึงเรียกกูว่าอีกูเรียกมึงว่าไอ้หัวโล้น ทำไมอ่ะเสมอภาค ก็เสมอภาคกันทำไมอ่ะ เออบอกว่ามีไปนี่มึงไม่ต้องว่ากูทำไมไม่ไปหรอกสามสิบเอ็ดกูมีบรรยาย กูไปคุยกับคนให้ความรู้คนกับกูไปคุยกับไอ้ไอ้ไอ้หัวโล้นปีนเสาไฟมึงว่าไหนมีประโยชน์กว่ากัน มึงก็ชอบนะคนแบบบ้องบ้องอย่างนั้นมึงก็ชอบกันนะแล้วมันได้อะไรไหมแค่มันพูดในไลฟ์มันยังพูดไม่มีธรรมะทำหลักการมึงก็ไปดูกัน สามสิบเอ็ดมีบรรยายรับงานไว้นานแล้ว วันที่หนึ่งนุ่นจะไปร้องเรียนมันที่สำนักพุทธ ไปก็ไปที่มันประโยชน์ไปเถียงกับมันมันไม่ได้ประโยชน์ เถียงกับมันมันได้อะไรล่ะ มันไม่ได้ประโยชน์เออถ้าไปด่าไปเลย ไปเลยแต่เดี๋ยวดิฉันไปร้องเรียนดิฉันไปร้องเรียนสำนักพุทธ ดิฉันไปร้องเรียนสำนักพุทธ เอาที่มันได้ประโยชน์ เอาที่มันได้ประโยชน์ ไปเถียงกับมันไม่ได้ประโยชน์เดี๋ยวมันก็ได้ใจเราต้องไปร้องเรียนให้องค์กรทางศาสนาจัดการว่าพฤติกรรมแบบนี้มันยังไงจะปล่อยไว้อย่างนี้เหรอแล้วมาไล่ดึกดึกดื่นดื่นทุกวันเที่ยงคืนทุกวันเนี่ยมันอะไรของมัน ถ้าป่วยก็ต้องไปกินยานะถ้าป่วย ถ้าป่วยก็ต้องไปทานยา เอาใช่ปะล่ะ อืมดิฉันวางแผนไว้แล้ว <laughs> เออถ้าเป็นโรคความดันเป็นอะไรก็ป่วยความดันหรือเป็นโรคไตหรือเปล่าเห็นปากแห้งก็ต้องไปกินยาก่อนนะ แต่ถ้าใครจะไปก็คุณกันเขาเชิญอยู่ไม่ใช่เหรอ คุณกันเขาเชิญอยู่ไม่ใช่เหรอ เขาเชิญไปใช่ไหม ใส่สีดำเออไปไปด่ามันก็เข้าทางมันสิ ไปด่ามันก็เข้าทางมันสิ ไม่เอา ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวหาวิธีการที่มันดีกว่านี้ดีกว่านั้น repost repost ช่องสีกามากกว่าหนูเออ อืม <laughs> ไม่ไหวไม่ไหว ทุกคนอย่าไปดิ้นตามมันเลย อย่าไปดิ้นตามมันเลยมันได้ประโยชน์หรอกเชื่อดิฉันเถอะ เราจะจัดการเราจัดการที่มัน ที่มันได้ประโยชน์ดีกว่า เดี๋ยวตั้งก่อนตั้งเป้าก่อน ตั้งเป้าก่อนตั้งเป้าตั้งเป้า เพิ่งลงไลฟ์เมื่อกี้พระอะไร แล้วมันก็ขยันทุกวันนะมันก็ขยันไลฟ์ทุกวันนะเห็นมันขยันไลฟ์ทุกวัน คนเข้าไปด่ามันไป ไปขึ้นจ้องกล้องกับมันมันก็มึนไปเรื่อยนะ อืม อืม ขยันขึ้นกล้องขยันอะไรไปเรื่อยนะ ขยันจริงๆมันไม่รับนะว่ามันปีนเสาไฟก็ภาพก็มีอยู่มึงจะไม่รับยังไง ก็มึงปีนขึ้นไปภาพก็มีอยู่มึงจะไม่รับยังไง มึงจะมึงจะไม่รับได้ไงก็ภาพมันก็มีอยู่วิดีโอก็มีมึงจะไม่บอกว่าไม่ใช่มึงนะเนอะ ปีนทั้งเสาไฟปีนทั้งต้นไม้ ปีนทั้งเสาไฟปีนทั้งต้นไม้ ต้องให้องค์กรเดี๋ยวต้องให้องค์กรพุทธจัดการ ต้องให้องค์กรพุทธจัดการค่ะปล่อยไว้ไม่ได้ อืม อืม มันลงไลฟ์ไปแล้วนี่ มันลงไลฟ์ไปแล้วนี่ไม่ใช่เหรอ ฮะ เออมันลงไปแล้ว ลงไลฟ์ไปแล้วมันลงไลฟ์ไปแล้ว รอดูในรายการ เลอะเทอะ อย่าว่าแต่ไปออกอย่าว่าแต่ไปคุยกับอาจารย์เบียร์เลยมึงคุยกับคนใน TikTok เนี่ยที่มึงขึ้น พี เค กับเขานะ มึงคุยกับเขาได้สักมึงตอบอะไรได้สักอันไหมเขาบอกให้มึงเวลาพูดอะไรให้ยกพระสูตรยกอะไรมาพูด มึงไม่มีเลยมึงไม่มีความรู้ทางธรรมเลย แล้วมันก็พูดไปเรื่อยอย่างเงี้ย ขันติคือขันแตกเนี่ย มัน <laughs> พวกคุณดิฉันเตือนพวกคุณเถอะว่าพวกคุณเอาเวลาเอาเวลาไปทำอย่างอื่น เอาเวลาไปทำอย่างอื่นเอ้ยมันจะเรียกดิฉันว่าอะไรให้มันเรียกไปเถอะไอ้ไพวันอีแพรี่อะไรก็มันดิฉันก็เรียกมันไอ้หัวโล้นเหมือนกัน ดิฉันก็เรียกมันว่าไอ้หัวโล้นก็มันเป็นหัวโล้นจริงอะแต่ดิฉันไม่มองว่ามันเป็นพระคำพูดกิริยาอาการมันมันใช่พระดิฉันก็เรียกมันไอ้หัวโล้น <laughs> จะไปยากอะไรอ่ะ เออมันจะไปยากอะไรอ่ะยังไม่เคยมองว่ามันเป็นพระนะกิริยาอาการที่มันทำมันไม่เหมือนไม่เหมือนพระสักอย่าง อืมอยู่มาได้ยังไง อยู่มาได้ยังไงเดี๋ยวดิฉันปิดจบให้ดิฉันปิดจบให้ไม่ต้องกลัว เดี๋ยวดิฉันปิดจบให้ เดี๋ยวดิฉันปิดจบให้ไม่ต้องกลัว อืม มันจะได้บ้าเลิกบ้าซะที เออบอกว่าไปอยู่วัดเล่ร่อนอะไรอย่างเงี้ยปล่อยให้มันพูดไปเรื่อยอย่างนี้ได้ยังไงงงมากเลย สำนักงานพุทธมันไม่มีคนไปร้องไง มันไม่มีคนไปร้องมันก็เลยปล่อยให้มันก็เลยเป็นแบบนี้ไงไม่มีคนไปร้องมันไง มันก็เลยมีพฤติกรรมแบบนี้ไงมันต้องมีคนไปร้อง อืม สดสดใสเออ นั่นแหละให้มันให้มันพูดไปมันขยันพูดให้มันพูด